ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามา อ่อมเนื้อพี่น้อง นี่ค่ะเนื้อยายจิ๋มต้มไปแล้วค่ะ เนื้องัวหอมๆพี่น้อง ผัก หลายอย่างหลายแนวยายจิ๋มสิใส่ ดอกแคก็สิใส่ผักซี่ต้นหอมผักซี่เล่า พี่น้อง ไอ้นี่ไอ้ข่าตะไอ้ไม่แมนไอ้ตะไคร้พริกหอมแดงยายจิ๋มสิตำบักเขือเนี่ย นี่ค่ะผักสิสิใส่ค่ะ เนี่ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องกินผักค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตำเครื่องมันก่อนค่ะพี่น้อง ตะไคร้หากผักชี บักพริก แล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้องไปตำเครื่องมันก่อนค่ะ อ่ะเรามาตำตะไคร้ก่อนค่ะพี่น้องหัวสิงไคร้ก่อน ตำหัวสิงไคร้เลยให้มันแหลกก่อนค่ะเพราะว่าหัวสิงไคร้มันแหลกยากเนาะ พอแล้วพี่น้อง หากผักชีค่ะ มันจะได้หอมๆพี่น้องใส่ลงไป หอมแดงพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ที่ละหัวมันอัน ใส่ลงไปหอมกันมันกระเด็นค่ะ ใส่ลงไปที่ละหัวแล้วก็ตำตำ ตำห้อยมันแตกๆนี่ค่ะพี่น้อง บักพริก อ่ามักเผ็ดกับใส่หลายพี่น้อง อ่า พอแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาตักใส่หม้อ ไปอ่อมกันค่ะ ใส่หม้อลงไปพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ นะ เดี๋ยวปรุงกันค่ะพี่น้อง อ่ะ ปรุงก่อนค่ะก่อนเฮาจะไปตั้งไฟปลาแดกค่ะ ยายจิ๋มใส่น้ำปลาจักน้อยค่ะพี่น้อง ข้างนอกผงค่ะ ชูรสค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟแหละพี่น้อง เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนค่ะเราจังมาซีมเบิ่งแล้วก็จังสิเอาผักใส่ค่ะพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้องยายจิ๋มจะเอาบักเขือลงก่อนค่ะ บักเขือมันไหนมันสุกยาก นี่ค่ะ บักเขือลงก่อน มีหยังก็ใส่ไปพี่น้องสมปี <laughs> ยายจิ๋มสิใส่ลูกโดดค่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ บักเขือเริ่มสุกแล้วพี่น้อง อ้าวยายจิ๋มใส่ดอกแคค่ะ อ่า เมื่อนี้อ่อมใส่ผักสับปีเด้อพี่น้อง มีหยังก็ใส่เข้าไปค่ะพี่น้องอ่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ ง่ายๆ อ่า ดอกแคยุบแล้วพี่น้อง ผักซี่ ลาวผักซี่ หอม ป้อม ซี่ลาวซี่ไทยใส่ลงไปพี่น้องให้มันหอม แนวขาดบ่ได้พี่น้อง ออมเฮา ผักอีตู สิได้เพิ่มความหอมกลมกล่อมพี่น้อง เอาแล้วล่ะปะไปกินน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มากินอ่อมเนื้อนำยายจิ๋มค่ะมื้อนี้ผักสมปีแล้วพี่น้องเด้อ สมปีที่ใส่มีหยังก็ใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง <laughs> ผักหิมหัวเฮานี่แหละ ใส่เข้าไป อ่ะข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าค่ะคุณน่ะกระติบข้าว มา มาปั่นกินข้าวนำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง เนื้อกับไปเปื่อยค่ะ หอมผักอีตู ผักซี่ อืมนัวดีพี่น้องนัวน้ำปลาแดก ผักซี่ลาว ซี่ไทยซี่ลาว <laughs> ดอกแค่มีหยังก็ใส่เข้าไปค่ะ เนื้อยายจิ๋มต้มสักวันค่ะพี่น้องเปื่อยดีดี ครับครับพี่น้อง หอมผักซี่ลาวพี่น้อง เขาก็ติดมือดีดี <laughs> ว่ามันไปเล่นดิน เนื้อเปื่อยดีค่ะ ผักชีลาวพี่น้อง ยำไปก็หอมหอม อ่าพี่น้อง มากิน มากินให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดคลิปดีๆสู่พี่สู่น้องเบิ้งต่อไปค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ